ศิลป์เลยนะครับประกอบด้วยกับการร้อง
ถูกต้องนี่เป็นครูปูนะฮะจาก Voice and Performance นะครับผม
รำแสงเทียนราชันขึ้นมาก็คือต้องมีการแสดงรำอยู่แน่นอนนะครับที่เขาบอกว่า เขานำเพลงครูหลายๆเพลงมารวมกันไม่ว่าจะท่ารำด้วยและความสำคัญนะครับที่ผมบอกให้จับตามองบนเวทีกับการเปลี่ยนเครื่อง
ครับ
บางช่วงบางตอน
ครับ
เพลงไทยก็ควรเล่นแบบไทยๆ
ใช่ครับ
บางช่วงที่ต้องการประยุกต์ให้เป็นร่วมสมัยก็ต้องมีการเปลี่ยน
ก็จะหมายความว่าดนตรีไทยจริงๆอ่ะไม่สามารถเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ได้
อย่าง
นะครับแต่ว่าก็ต้องมีการ
นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่
แม้กดดันทั้งหมดครับแม้ผู้ขับร้องครูปูก็กดดันด้วยนะครับเพราะทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่ๆพร้อมถ้าพร้อมแล้วนะครับเรา
ครับ
พบกับบทเพลงครับรำแสงเทียนราชันครับผม บทเพลงต้องถูกกับเครื่องถูกกับบันไดเสียงเป็นอย่างไรนะครับ
จุดเทียนบวงสรวงปวงเทพพระเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอชีวิตน้อ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เว รกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญปวงเทวดาคอยวอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบ มีปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า ฉีบดับอับเฉา เหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บอนบูชาร้องเรียนโรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนผ่านลมพัดโบก โรครุมเราร้อนแรงโรยหวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณมาก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับพลันไป
รำแสงเทียนราชันครับโอ้ ยอดครับขอบคุณครูปูครับ ขาดไม่ได้ครับอาจารย์ครับผมขอกราบขออภัยนะครับ นี่คนคนนี้ครับตำนานของประวัติศาสตร์ชาติไทยคนหนึ่งครับท่านเป็น รองศาสตราจารย์ดร.โกวิทขันธสิริครับ คือบรมครูด้านดนตรีเลยตั้งแต่ผมเด็กๆครับอ่านตำราของท่านศึกษาตำราของท่านวันนี้แค่มันร่วมแค่เห็นดีใจแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ผิดพลาดนะครับยังไงอย่างอาจารย์ไม่ต้องคิดมากเราโทษไปที่อาจารย์วสุนะครับ คือไม่แล้วผมยังบอกจะได้ด็อกเตอร์ท่านจะขึ้นตอนไหนครับพอท่านมาปุ๊บโอ้โหรู้สึกผิดเลยนะครับแต่นี่สปิริตของท่านนะครับสุดยอดอันนี้จะแก้ตัวแน่เลย
ก็กล่าวกันอาจารย์ก็ถามว่าคิวผมคิวที่เท่าไหร่11ครับโอเคงั้นผมหลับก่อน ผมก็ผิดพลาดที่ลืมไปปลุก
โอ้โหลืมพูด
ไม่ฮะต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่อาจารย์โกวิทนะครับก็สมัยผมเรียนศิลปกรรมผมก็เรียนกับอาจารย์นะครับเรียนประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก นะครับศิลปกรรมรุ่น2นะครับเดี๋ยวนี้ถึงรุ่นไหนแล้วครับอาจารย์ โอ้รุ่นจำไม่ได้
ก็เกษียณมา17 ปีแล้ว
เอาเป็นว่าอาจารย์จะพูด <laughs> นะครับเอาเป็นว่าอาจารย์โกวิทก็จะทุกครั้งที่เราจะมีคอนเสิร์ตทุกครั้งอาจารย์ก็อยากจะร่วมกับเราแล้วก็เป็นฝ่ายสนับสนุนแล้วก็เป็นนักดนตรีสองจิตวิญญาณ ผมเหมือนกับท่านไม่ใช่ท่านเหมือนกับผม <laughs> สองภาคเหมือนกัน
ผมเล่นไวโอลินนะ
นะครับเป็นนักไวโอลินเขียนตำรานะครับเป็นนักวิชาการนะครับแล้วก็เล่นดนตรีไทยด้วยเพอเอิญว่าเรามาโคจรเจอกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมพุ่งอาจารย์โกวิทก็จะดันนะครับพอผมผิดปุ๊บอาจารย์โกวิทก็จะดึง นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะพุ่งผมไม่กล้าดัน นะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์โกวิทก็ขอในความผิดพลาดนิดนึงอาจารย์โกวิทสะดุ้งตื่นตอนได้ยินสาธุการขึ้น
ผมรออยู่แต่ว่าเอ๊ะธรรมดาไม่มีรำตอนที่ซ้อมกันใช่ไหมตกใจขึ้นมา
<laughs> โอเคผมผิดเองครับนะครับผมผิดเองนะครับไม่เป็นไร
เพราะว่า ซ้อมอยู่ ผมก็นึกว่าคนละโปรแกรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
โอเคครับก็ขอบคุณอาจารย์โกวิทอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์แทนอาจารย์ดร.ใบไม้นะวันอาทิตย์นี้ก็จะมีคอนเสิร์ตอย่างนะฮะ
ขอบคุณ